วันนี้พามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับสำหรับจอ Android รุ่นพรีเมียมนะครับลูกค้าที่ติดตั้งกับพี่เอกไปแล้วสามารถมาเพิ่มได้นะครับ หรือไม่ติดตั้งทีก็มาดูเลยนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับฟังก์ชันใหม่นะครับ เชิญดูเลยจ้า ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ทำการติดจอ Android รุ่นนี้ให้กับลูกค้าเยอะมากนะครับ โดยติดคู่กับกล้องหลัง เวลาเราติดกล้องหลังเนี่ยใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะเป็นกล้องหลังให้เราอย่างนี้เลย แต่คันนี้เนี่ยผมใส่กล้องหน้าเพิ่มเข้าไปนะครับ เวลาเราขยับรถไปข้างหน้า อ่า ก็จะเป็นกล้องหน้าอย่างนี้ด้วย จะทำให้เราขับขี่ เวลาเราจอดเข้าซองอะไรเนี่ย มันก็จะเห็นทั้งหน้าและหลังนะครับ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าจอรุ่นนี้นะครับ สามารถติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็สามารถบันทึกได้ แต่กล้องสองตัวก็บันทึกได้เช่นกันนะครับ ไปดูนะครับ เข้าไปเลย ทีนี้ผมจะเปิดย้อนหลังให้ดูนะครับ อันนี้คือผมขับมาประมาณ สองสาม วันนะครับ ทีนี้มาดูความสว่างกันนะครับ นี่กลางวันชัดแจ๋วอย่างนี้เลยนะฮะ ชัดมาก สามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับ ว่าเราต้องการบันทึกแบบไหนนะครับ โดยตั้งค่าเนี่ยนะครับ ต้องการให้มันโชว์ลายน้ำวันเวลาไหม ต้องการบันทึกเสียงไหมนะครับ อ่า เอาข้อมูลไฟล์ต่างๆเก็บไว้ตรงไหนนะครับ แล้วก็ปิดเครื่องเลยไหมอะไรประมาณนี้นะครับกำลังไฟต่างๆนะครับ ฟอร์แมตเมนูใช้สั่งงานที่ตัวหน้าจอทั้งหมดเลย นอกเหนือจากนี้นะครับ เวลาเราขับรถเข้าไปตรงนี้นะครับ เลือกวิดีโอครับ กล้องหน้า นี้กล้องหลังนะครับ อันนี้กล้องหน้า สามารถขับและดูได้ด้วยนะครับ สมมติมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็สามารถกดตรงนี้บันทึกได้เลยนะครับ อ่ะเพิ่มความปลอดภัย ในขณะที่เราติดกล้องแค่สองตัวก็สามารถบันทึกได้เช่นกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งไปแล้ว สามารถมาติดกล้องหน้าเพิ่ม โดยจะได้เมนูฟังก์ชันแบบนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ ลูกค้าใหม่กำลังจะซื้อจอ Android อยากติดกล้องบันทึกด้วย แนะนำแบบนี้เลยครับ ประหยัดครบจบนะครับเพราะที่นี่ AutoMate รู้ลึกรู้จริงบริการด้วยรอยยิ้มครับ